ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศ จิตรักษ์เรื่องวิธีฝึกใจไม่ให้ทุกข์ หลักปฏิบัติหรือว่ามรรควิธีที่จะยังใจให้ไม่ทุกข์บังเกิดแต่ความสุข นักปราชญ์โบราณอาจารย์ท่านก็กล่าวไว้ว่ามีอยู่4วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่1ให้รู้จักพอ ก็คือพอเหมาะ พอควร พอดี พอมีพอใช้ พอใจ แล้วก็พอเพียงนะครับ มีสันโดษไม่โลภเกินขอบเขต ถือหลักว่ายินดีในสิ่งที่ตนได้พอใจในสิ่งที่ตนมีก็เป็นสุขในโลก อย่าตามใจตัวเองในเรื่องยุ่งๆ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ล้วนเกิดจากการตามใจตัวเองทั้งสิ้น ท่านบอกว่าให้กล้าหาญเพื่อเอาชนะตัวเอง อย่าอวดเบ่งเพื่อเอาชนะคนอื่น นี่ท่านกล่าวไว้ บทกวีก็ว่าถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองที่ไหน จะได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร กรรมของใครก็ของมันเท่านั้นเอง วิธีที่สองก็คือให้รู้จักให้ ต้องรู้จักให้นะครับ ก็คือให้ประโยชน์ให้ความสุขแก่คนอื่นๆ แล้วก็เป็นการให้อย่างจริงใจไม่ตระหนี่ไม่เห็นแก่ตัว สละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อคนส่วนรวมนะครับ โดยถือหลักว่าให้ถูกเวลาเจรจาให้ถูกใจ บำเพ็ญประโยชน์อย่างกว้างไกล สำคัญก็คือต้องวางตนไว้อย่างพอเพียง แล้วก็ให้ที่เหนือให้ก็คือการให้อภัย ให้ที่เหนือให้เนี่ยก็คือการให้อภัยนะครับ อภัยในความผิดพลาดบกพร่องของคนอื่นของกันและกัน เพราะว่าความเข้าใจร่วมกันที่บอกว่า เมื่อผิดพลาดบกพร่องต้องไม่หมองเศร้า ก็ใครเล่าไหนเลยไม่เคยผิด ดูแต่ดวงจันทราพระอาทิตย์ยังมืดมิดอยู่บ้างบางเวลา ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ อภัยทานอภัยธรรมก็จะเกิดขึ้น คนใดทำผิดต้องรู้ผิดนะครับ แล้วก็กลับจิตกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วมาเป็นดี กลับให้ได้ ก็ต้องช่วยกันแก้ผิด ไม่ใช่แก้เผ็ดนั่นเอง ด้วยการสำนึกผิด แล้วก็ขอโทษ โดยถือคติ3อย่าง คือสร้างอริยธรรมให้เกิดขึ้นในจิตของตนเอง ประการที่1คืออย่าหยิ่ง ท่านกล่าวไว้นะครับ 1 อย่าหยิ่ง หากจะกล่าวคำว่าขอโทษ ประการที่2ก็อย่าละอาย หากจะบอกใครว่าเราไม่รู้ ประการที่3ก็อย่ารีรอ หากจะกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับ หรือว่าขอบใจ แล้วก็เมื่อมีคนมาขอโทษกับเราแล้วเนี่ย เราก็ต้องสร้างอภัยทานให้เกิดขึ้นในจิตของเรานะครับ ก็จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ อโหสิกรรมก็จะเกิดขึ้นได้ เพราะอภัยทานอภัยธรรมนี้เองนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีการให้อภัยผิด และถ้าไม่คิดที่จะลืมซึ่งความหลัง ก็จะหาสามัคคียากลำบากจัง เพราะความเผลอพลั้งมีทั่วทุกตัวคน ประการที่3คือให้รู้จักปล่อยวางนะครับ คือรู้จักสละละวางไม่ยึดติด อย่างไก่สลัดขนขนสลัดผ้า คนสลัดผ้า วางลงปลงตกจิตเป็นอิสระ เบาแล้วก็ว่าง ตามธรรมดาจิตใจของคนเราเนี่ยครับ ชอบเอาเรื่องเก่าๆที่ผ่านไปแล้วเนี่ย เอามาขบคิด เอามานึกคิด แล้วก็ฟุ้งซ่าน คิดเรื่องข้างหน้าก็ยังมาไม่ถึง คิดถึงเรื่องข้างหน้านะครับ อนาคตซึ่งยังมาไม่ถึง ธรรมชาติของจิตชอบคิดอยู่แบบนี้ แต่สำหรับผู้ที่มีปัญญา ก็จะไม่เข้าไปคิดปรุงแต่งนะครับ ไม่ไปยึดถือเอาจริงเอาจังกับความคิดอย่างนั้น ก็จะหมั่นฝึกให้รู้เท่ารู้ทัน ว่าธรรมชาติของจิตเนี่ยมันต้องคิด เราก็ฝึกจิตให้คิดอยู่กับปัจจุบัน ตามหลักของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้อยู่กับปัจจุบันนะครับ จิตก็จะได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวาย ให้ความคิดอยู่กับการกระทำคำพูดในขณะปัจจุบันนั้น ก็จะได้เจริญสติเจริญสมาธิตามธรรมชาติที่จิตเขาจะอยู่กับสิ่งนั้นๆ คืออยู่กับสติอยู่กับสมาธิ ท่านบอกว่าฝึกระวังรักษาจิต ไม่ให้ไปสร้างความอยากขึ้นมานะครับ อย่างเช่น อยากจะได้ อยากจะดี อยากจะมี อยากจะเป็น ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของตัณหาทั้งหมดทั้งสิ้น แม้ชีวิตเราจะเกิดเรื่องเลวร้ายนะครับ ความไม่ดีไม่งามปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น อย่างเช่นมีคนนินทาว่าร้ายเรา เกิดความสูญเสีย เกิดการพลัดพรากจากกัน หรือว่าเกิดเรื่องที่เราไม่ต้องการ เราไม่ปรารถนา ท่านก็บอกว่าเราต้องทำใจยอมรับสภาพนะครับ ว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิต ที่ใครๆก็จะต้องเจอแบบนี้กันทุกคน หลีกหนีไม่พ้นในเรื่องของอุปสรรคเรื่องปัญหาที่สุดเรื่องการพลัดพราก ท่านก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของเรานี่แหละ ที่จะต้องฝึกจิตฝึกใจให้เป็นปกติอยู่เสมอ มีสติเฝ้ามองดูเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยใจที่สงบ แล้วก็พิจารณาถึงกฎไตรลักษณ์ ซึ่งทุกชีวิตก็จะต้องพบต้องเจอนะครับ หลีกหนีไม่พ้น ไม่อยากได้เราก็ต้องได้ ไม่อยากเจอเราก็ต้องเจอ นั่นก็คือทุกคนต้องพบต้องเจอกับสิ่งที่ไม่แน่นอน ต้องเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรยั่งยืนมั่นคง ถ้าไปยึดถือเอามาเป็นของเรา ท่านก็บอกว่าก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาทันที แล้วในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้น มันก็จะเสื่อมสลายหมดไปไม่เหลืออะไร แม้แต่ชีวิตร่างกายของเราก็ต้องถูกเขาเอาไปเผาหรือเอาไปฝัง เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่านี่แหละไม่มีตัวตนที่แท้จริง มีได้ก็เพียงสมมุติชั่วคราวเท่านั้น ผู้รู้ก็เลยสอนว่าผู้ฝึกจิตดีแล้วย่อมแคล้วทุกข์ มีความสุขดังอยู่สู่สวรรค์ เหมือนบัณฑิตคิดเห็นเป็นสำคัญ มีจิตมั่นปล่อยวางทางนิพพาน ประการที่ 4 เห็นทุกอย่างเป็นธรรมดา ฝึกเห็นทุกอย่างเป็นธรรมดา ก็คือเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องได้เรื่องเสีย เรื่องสมหวังเรื่องผิดหวัง เรื่องดีใจเรื่องเสียใจเนี่ยล้วนเป็นเรื่องธรรมดาทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมัง แปลว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากธรรมดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติสายวัดป่าท่านก็จะสอนลูกศิษย์ของท่านอยู่เสมอนะครับ เกิดก็ธรรมดา แก่ก็ธรรมดา เจ็บก็ธรรมดา ตายก็ธรรมดา โดยสรุปผู้เข้าถึงหลักธรรมดาได้เนี่ย ท่านก็บอกว่าผู้นั้นชื่อว่าได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ก้าวเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน สุดท้ายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนว่า พึงรักษาจิตให้ดี ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง มีสติอย่าให้บกพร่อง ความเศร้าหมองของจิตจะหมดไป